จริงๆนะ เวลาพอตายไปแล้ว ก็ไม่มีหรอก คำว่าเจ้านาย ลูกน้อง เศรษฐี ยาจก มีแต่คำว่าซากศพ แล้วก็เหม็นเน่าเท่ากันทุกคน เสมอเหมือนกันจริงๆ เวลาพอตายลงแล้ว จะยาจกยากจนเข็นใจเศรษฐีมหาศาล เจ้านายลูกน้อง ก็สมมุติกันขึ้นมา แต่ตอนช่วงยังมีชีวิต การให้เกียรติให้ความเคารพกัน โดยสถานะก็นับว่าเป็นการดีนะ ลูกน้องก็เคารพเจ้านาย เจ้านายก็ไม่ย่ำยี เหยียดหยาม ลูกน้อง คนจน ก็อยู่ในฐานะของการที่ได้รับเงินจากคนรวย และช่วยทำงานอย่างสมศักดิ์ศรีของความเป็นคนจน คนรวยก็ไม่ย่ำยี ไม่เหยียดหยาม ไม่ดูถูกดูแคลนคนจน อุปถัมภ์ค้ำชูกันไป พอเมื่อเราตายลงแล้ว ทุกอย่างก็ยุติลง เจ้านาย ลูกน้อง เศรษฐี ยาจก สุดท้ายก็แค่ซากศพ เหม็นเน่า เท่ากันทุกคน ไม่มีใครที่จะต่างกัน มีแค่บุญกับบาปเท่านั้น ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าหลังจากตาย ใครจะไปที่ไหนกันต่อ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ